Apple. Big, enormous. Sock. Lion.
Dog.
Dog.
Can you say brick?
Brick.
เชื่อว่าน้องๆ เนี่ยจะได้เรียนรู้คำศัพท์ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ
ให้ของมาแบบเยอะมากทุกคนน่าเรียนมากนะคะ
เขานั่งอยู่ได้นาน เราก็รู้สึกเออดี เป็นโปรแกรมที่ดีมากเลย
โปรแกรมเนี้ยเขาออกแบบมาดีจริงโรจิชอบมาก
สวัสดีค่ะทุกคนปาล์มเองนะคะ จากเพจคุณแม่เลอค่าค่ะ ปาล์มเนี่ยได้สั่งเป็นชุดกิจกรรมคอร์สเรียนภาษาอังกฤษค่ะ ระบบโฟนิกค่ะ ก็คือเป็นเรียนรูปแบบออนไลน์นี่แหละ Fun with Phonics ค่ะ นี่จะมีอุปกรณ์มาให้ คือตั้งแต่อายุ สี่ ขวบขึ้นไปนะคะ ของน้องคิดดีค่ะ จะเป็นกลุ่มของ STEP สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาเลย เชื่อว่าน้องๆ เนี่ยจะได้เรียนรู้คำศัพท์ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ ที่สำคัญนะคะ ได้เรียนรู้เรื่องสำเนียงภาษาอังกฤษในแบบฉบับของเจ้าของภาษาเลยค่ะ
Can you say lion?
Lion.
เด็กๆ เนี่ยสนุกมากเลยเพราะว่าคุณครูสอนสนุกแล้วก็มีเทคนิคดีค่ะ น้องๆ สามารถอ่านแล้วก็สะกดคำได้เลยทีเดียวค่ะ
B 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 B.
ข้อดีของมันก็คือว่าเขา concentrate อ่ะ คือเด็กเด็กเขารู้สึกชอบ มันทำให้น้องมีสมาธิ แล้วก็นั่งฟังนั่งดู แล้วก็มีส่วนร่วมกับคุณครูเขาเขานั่งอยู่ได้นาน เราก็รู้สึกเออดี เป็นโปรแกรมที่ดีมากเลยครับ
Big, enormous. Baskets are normally brown. Pooh and Pooh, but the turnip would not budge.
คอร์สออนไลน์ดีๆ แบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆเลยนะคะ คอร์สเนี้ยยังออกแบบมาได้ดีนะคะ โอ้โห สื่อการสอนมาอย่างครบถ้วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Activity Book Poster การออกเสียง Flash Card แล้วก็ยังมีกระดานนะคะที่เอาไว้ฝึกเขียนด้วยจีชอบมาก
O. Soap. A goes in the goes in the boat. A goes in the goes in the boat.
เรื่องสื่อการสอนภาษาอังกฤษเนี่ย แม่หลินเลือกแล้วเลือกอีกค่ะ แล้วก็มาเจอ Phonics First Online นะคะ โปรแกรมเนี้ยเขาออกแบบมาดีจริง กิจกรรมหลากหลาย เป็นจุดที่แตกต่างจากสื่อการเรียนรู้อื่นๆ บอกได้เลยค่ะว่าถูกใจมากๆค่ะ
พอปิดเทอมเนี่ย เราจะมาทำอะไรกันคะก็แม่
Phonics First Online.
ใช่ เป็น Phonics First Online เป็นโปรแกรมเรียนภาษาอังกฤษแบบหลักสูตร phonics เนาะที่เรียนจากบ้านได้ ซึ่งในหนึ่งเซตเนี่ยเขาจะให้ของมาแบบเยอะมากทุกคน น่าเรียนมากนะคะ
The snake is in the grass. Sock. The spider in the sun. The spider in the sun.
Can you say stick?
Stick.
Can you say brick?
Brick. Walls.
Roof?
Roof.
Doors?
Doors.
I'm done cutting. Face down on your table.
E E monkey.
แม่ส้มนะคะ เจ้าของเพจขอแม่เล่นด้วยค่ะพุธเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของ homeschool อนุบาล ก็เลยตัดสินใจที่จะลงเรียนคอร์สภาษาอังกฤษจากแบบ Phonics First Online
Oh. Look at this. Insect.
ลูกของคุณจะรักภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ